The silence of nature is real. It surrounds you and you can feel it. ความเงียบสงบของธรรมชาติเป็นเรื่องจริง มันล้อมรอบคุณและคุณสามารถรู้สึกได้ สวัสดีค่ะ พวกเรา กลุ่ม Eco and Adventure Tourism การท่องเที่ยวเชิงนิเวศผจญภัย ระบบนิเวศเป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญที่สุดในโลก และเป็นปัจจัยหลักที่เกื้อกูลการดำรงชีวิตของประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะชนพื้นเมืองและชุมชนท้องถิ่น ที่อาศัยอยู่ในบริเวณป่า และยังช่วยควบคุมสภาพอากาศให้เหมาะสม เนื่องจากเป็นแหล่งดูดซับและกักเก็บคาร์บอน การที่มนุษย์ตัดไม้ทำลายป่า การแบ่งป่าเป็นผืนเล็กผืนน้อย และทำให้สภาพแย่ลงนั้น ส่งผลให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพของป่าไม้ทั่วโลก The fantastic of greenery รูปแบบโต๊ะที่เราจะสื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และธรรมชาติที่เต็มไปด้วยดอกไม้และใบไม้นานาชนิด รวมไปถึงการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์แล้ว อย่างจุดเด่นที่เห็นได้ชัดที่เรานำมาก็คือ นกยูง นกยูงเป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งความอมตะ อีกทั้งเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ หากพบนกยูงอาศัยอยู่ที่ใด แสดงว่าพื้นที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยความมั่นคงทางธรรมชาติ นกยูงเป็นสัตว์ปีกจำพวกไก่ฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดในวงศ์เดียวกัน เพศผู้มีขนหางยาวมีสีสันสวยงาม ที่เมื่อแผ่ขยายออกเพื่ออวดเพศเมียจะมีความสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ที่เรียกว่า รำแพน ปัจจุบันนกยูงเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และหาดูได้ยาก เราควรช่วยกันอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับระบบนิเวศ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ นกยูงจึงเป็นตัวเชื่อมโยงคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพของพื้นที่ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ สมุนไพร ผลิตผลทางการเกษตร น้ำผึ้งป่า รวมทั้งมรดกภูมิปัญญา สู่ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สร้างสรรค์เศรษฐกิจจากฐานชีวภาพอย่างยั่งยืน การจัดโต๊ะอาหารโทนสีเขียวเป็นหลัก เพื่อสื่อถึงความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ โดยมีการจัดทำไม้เลื้อยเลียนแบบตามธรรมชาติ ซึ่งใช้ดอกกล้วยไม้ที่แสดงถึงความมั่นคงและความสง่างาม ใบเฟิร์นนาคราช มักขึ้นในบริเวณที่มีความชุ่มชื้น ที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในบริเวณนั้น ในส่วนของอาหารที่นำมาจัด คือ สลัดออร์แกนิก หรือ greenery คือผักที่ได้จากการทำเกษตรแบบอินทรีย์ พืชไม่ใช้สารเคมีทุกขั้นตอนในการปลูก จึงถือได้ว่าเป็นผักที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ควบคุมไปกับน้ำอัญชัน ซึ่งจัดเสิร์ฟในภาชนะที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ โดยสรรพคุณมากมายไม่ว่าจะเป็น ช่วยบำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือด ขับปัสสาวะ และยังเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย นอกจากนี้มีการแกะสลักผลไม้ ซึ่งเป็นศิลปกรรมแขนงหนึ่งในการประดิษฐ์วัตถุเนื้ออ่อน โดยใช้ความแหลมคมเพื่อให้เกิดลวดลายตามต้องการ โดยอาศัยงานฝีมือที่ต้องใช้ความถนัด สมาธิ และความสามารถเฉพาะตัว ทั้งหมดที่นำเสนอมานี้จึงเป็นที่มาของงานที่มีชื่อว่า The Fantastic of Greenery ขอบคุณค่ะ